สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน เรียนออนไลน์เป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์กันนะคะ ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
ค่ะ กลับมาพบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะในการเรียนรู้ที่ห้าค่ะ เรื่องอากาศบนโลก เป็นเรื่องที่สองนะคะ เรื่องการเกิดลม ประโยชน์และโทษของลมค่ะ นักเรียนพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เรื่องนี้นะคะเรื่องเกี่ยวกับลมนะคะนักเรียนนะคะ ลมนะคะ ลมเกิดขึ้นได้อย่างไร นะคะนักเรียนสงสัยไหมคะว่าลมเกิดขึ้นได้อย่างไร นะ ลมเกิดจากการเคลื่อนที่ของอากาศในแนวราบขนานไปกับพื้นโลกซึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดลมได้แก่อุณหภูมิของอากาศความกดอากาศ นะคะ การเกิดลม ลมเกิดจากการเคลื่อนที่ของอากาศสองบริเวณที่มีอุณหภูมิต่างกันนะคะ จากรูปนะคะมวลอากาศที่มีอุณหภูมิสูงจะลอยตัวสูงขึ้น นะคะ จากนั้นนะคะมวลอากาศที่มีอุณหภูมิต่ำนะคะเคลื่อนที่เข้าไปแทนที่นะคะ เครื่องมือที่ใช้วัดกระแสลมนะคะ นะรูปแรกก็คือรูปศรลมค่ะใช้วัดทิศทางของลม นะคะ เครื่องมืออันที่สองก็คือ แอนิมอมิเตอร์ นะคะใช้วัดความเร็วลมค่ะ ต่อไปเรามารู้จักชนิดของลมกันนะคะ ลมที่เกิดขึ้นนะคะมีอยู่หลายชนิดด้วยกันนะคะลักษณะของการเกิดลมนั้นนะคะ จะเป็นไปตามช่วงเวลานะคะในการเกิดลม ลมที่เกิดขึ้นในเวลากลางวัน เราเรียกว่า ลมทะเลนะคะลักษณะของการเกิดลมทะเลนะคะก็คืออากาศร้อนนั้นนะคะลอยตัว สูงขึ้นนะคะ เมื่ออากาศร้อนลอยตัวสูงขึ้น อากาศเย็นเหนือพื้นน้ำก็จมตัวลงนะคะแล้วพัดเข้ามาแทนที่นะคะ อากาศเย็นเหนือพื้นน้ำเข้ามาแทนที่เสร็จนะคะอากาศร้อนลอยตัวขึ้นไปนะคะข้างบนจะเป็นวัฏจักรนะคะของการเกิดลมในเวลาตอนกลางวันเราเรียกว่าลมทะเล นะคะ ลมชนิดที่สองนะคะก็คือลมที่เกิดขึ้นนั้นนะคะเกิดในช่วงเวลากลางคืนนะคะเรียกว่าลมบกนะคะ ลักษณะของลมบกนั้นเกิดอย่างไร แน่นอนค่ะนะคะอากาศเหนือพื้นน้ำนะคะ มีอุณหภูมิสูงขึ้นจึงลอยตัวสูงขึ้นนั่นเองในเวลากลางคืนนะคะอากาศเหนือพื้นน้ำนะคะจะมีอุณหภูมิสูงกว่าน้ำดังนั้นอากาศก็จะลอยตัวสูงขึ้นเมื่ออากาศลอยตัวสูงขึ้น อากาศเหนือพื้นดินมีอุณหภูมิต่ำกว่าจึงเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่นะคะอากาศเหนือพื้นดินเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่ตรงบริเวณที่อากาศเหนือพื้นน้ำลอยสูงขึ้นนะคะก็จะเป็นการเกิดลม ลมชนิดนี้เรียกว่าลมบก ซึ่งจะเกิดในเวลา กลางคืนนั่นเองนะคะนะคะเพื่อความเข้าใจนะคะที่ ดีขึ้นนะคะคุณครูมีคลิปวิดีโอนะคะ ให้ความรู้ในเรื่องของชนิดของลมนี้มาให้นักเรียนนั้นได้ศึกษาเพิ่มเติมค่ะไปชมกันเลยนะคะ เรามารู้จักลมประจำฤดูในประเทศไทยกันนะคะ อันดับแรกนะคะลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ลมชนิดนี้นะคะเป็นลมที่พัดผ่านเข้ามาในช่วงเดือน พฤษภาถึงกลางเดือนตุลานะคะ ลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาในประเทศไทยนะคะในช่วงเดือนที่คุณครูได้บอกมาแล้วนะคะต่อไปแล้วเดือนอื่นๆล่ะมีลมอะไรพัดเข้ามา ลมชนิดที่สองก็คือลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเป็นลมที่พัดผ่านประเทศไทยในช่วงเดือน ฤดูหนาวนะคะช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์นะคะ ก็จะเป็น เป็นช่วงฤดูหนาวนั่นเองนะคะส่วนช่วงฤดูร้อนนะคะก็จะเป็นช่วงที่เดือน มีนาคมนะคะถึงเมษายนนั้นก็จะเป็นลมนะคะที่ ไม่มีไม่ใช่หน้ามรสุมนะคะฉะนั้น หน้านี้นะคะจึงเป็น สองเดือนนี้จึงเป็นเดือนที่นะคะทะเลมีความสงบเรียบนะคะเหมาะแก่การท่องเที่ยวที่สุดนะคะ ในช่วงฤดูร้อน นะคะจากนั้นก็จะมี ฤดูฝนเข้าในเดือน พฤษภานะคะถึงเดือนกลางเดือนตุลาคมก็จะเป็นลมชนิดอะไรคะนักเรียนเมื่อกี้คุณครูได้อธิบายไปแล้ว ใช่ค่ะลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามานะคะแล้วหลังจากนั้นฤดูหนาวก็ในเดือนในเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ก็จะเป็นลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนืออย่างนี้ ในทุกๆปีนะคะ ประโยชน์ของลมค่ะลมมีประโยชน์ในการทำกิจกรรมต่างๆเช่น ใช้ในการเดินเรือค่ะนะคะ นะเรือใบนั่นเองนะคะนะซึ่งเอ่อเป็นได้ทั้งกีฬาแล้วก็เป็น พาหนะที่ใช้ในการท่องเที่ยวนะคะ ต่อไป ลมนั้นใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะคะนักเรียนรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ นะคะ ลมใช้ในการเล่นกีฬาชนิดหนึ่งก็คือเล่นว่าวนะคะ ต่อไป ประโยชน์ของลมเรารู้จักกันไปแล้วต่อไปเรามารู้จักโทษของลมบ้างค่ะ หากลมเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง เราจะเรียกมันว่าพายุ ซึ่งอาจทำให้เกิดอันตรายและเกิดความเสียหายได้เช่น ทำลายบ้านเรือนเสียหาย นะคะเกิดน้ำท่วม นะคะ เกิดคลื่นขนาดใหญ่นะคะนะถ้าบวกกับ การเคลื่อนตัวของผิวเปลือกโลกด้วยพร้อมกับพายุนะคะแล้วก็การทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่เรียกว่าคลื่นสึนามินั่นเองค่ะ นะคะ ดังนั้นนอกจากลมจะมีประโยชน์แล้วมันยังมีโทษดังที่คุณครูได้กล่าวมาอีกนะคะ ต่อไปมาดูใบงานในสัปดาห์ที่สองกันค่ะในสัปดาห์นี้นะคะในชั่วโมงที่หนึ่งนะคะนะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำเอ่อเกี่ยวกับการเกิดลมนะคะ ต่อไป ในชั่วโมงที่สองนะคะคุณครูให้นักเรียนตอบคำถามในใบงานที่สองอันนี้นะคะนะคะซึ่งคำถามมีมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าข้อ นะคะส่วนใบงานที่สามค่ะเป็นใบงานนะคะที่ให้นักเรียนนั้นเติมกิจกรรมต่างๆลงไปนะคะใน ประโยชน์ของลมนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ คุณครูคิดว่านะคะนักเรียนนั้นนะคะมีความรู้พอที่จะทำใบงานทั้งสามใบของครูได้แล้วนะคะนะขอให้นักเรียนนั้นสนุกกับการทำใบงานนะคะของครูนะคะแล้วก็อย่าลืมเขียนด้วยลายมือที่สวยงามอ่านง่ายนะคะนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปในเรื่องต่อไปนะคะนะสวัสดีค่ะ